พลังชีวิต Health Hit Point หรือว่า HP คำเหล่านี้เชื่อได้ว่าเป็นสิ่งที่คนเล่นเกมหลายคนคงจะคุ้นเคยกันดี ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงหนึ่งในระบบพื้นฐานที่สุดของวิดีโอเกม อย่างค่าพลังชีวิต ในยุคปัจจุบันนั้นตัวเกมมากมายหลายประเภทก็หยิบเอาค่าพลังชีวิตมาเป็นระบบหลักของเกมการเล่น ไม่ว่าจะเป็นเกมยิง เกม RPG เกมต่อสู้ หรือว่าเกมแอคชั่น เกมไหนๆก็ตามล้วนแล้วแต่จะมีเรื่องของพลังชีวิตผนวกรวมอยู่ด้วยเสมอ พื้นฐานที่สุดในการเล่นเกมแอคชั่นที่เราต่างคุ้นเคย ก็คือการพยายามรักษาพลังชีวิตของตัวเอง อย่าให้หมด และก็หาทางเอาชนะอุปสรรคที่ขัดขวางอยู่ตรงหน้าให้สำเร็จ ในฐานะที่เจ้าพลังชีวิตนี้ถือเป็นระบบพื้นฐานที่อยู่คู่กับเกมเมอร์มาอย่างยาวนาน ในวิดีโอนี้เราเลยขอพาย้อนเวลากลับไปดูต้นกำเนิด และก็วิวัฒนาการของเจ้าระบบนี้กันสักหน่อย ไปชมกันว่ากว่าจะมาเป็น Hit Point อย่างที่เราคุ้นเคยกันในวันนี้ พลังชีวิตในวิดีโอเกมผ่านอะไรมาบ้าง ค่าพลังชีวิต Hit Points หรือว่า Health Points และก็มักนิยมเรียกกันแบบสั้นๆว่า HP นั่นเอง โดยปกติแล้วค่าพลังดังกล่าวนี้นะครับมักจะใช้ในการแสดงพลังชีวิตของตัวละครที่เราควบคุม แล้วก็ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ เมื่อเราถูกโจมตี จนเป็นอันจบชีวิตหรือว่า game over หากค่าดังกล่าวลดลงไปจนถึงศูนย์ ในปัจจุบันยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยนะครับว่าผู้ให้กำเนิดค่า HP ที่แท้จริงแล้วคือใครกันแน่ แต่ถึงอย่างนั้นเกมที่ทำให้ค่าดังกล่าวได้รับความนิยมและถูกพัฒนามาจนเป็นที่ยอมรับมาจนถึงยุคปัจจุบัน คือเกมกระดานสวมบทบาทชื่อดังระดับตำนานอย่าง Dungeons and Dragons นั่นเอง โดยคุณเดฟ แอนเดอร์สันหนึ่งในผู้ให้กำเนิด Dungeons and Dragons ได้เล่าเอาไว้ว่า เขาได้ร่วมมือกับผู้ให้กำเนิดเกม D&D อีกคน อย่างคุณแกรี่ ไกแก็กซ์ทำการหยิบเอาผลงานเกมกระดานชิ้นก่อนของแกรี่ที่มีชื่อว่า Chainmail มาปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นเกม Dungeons and Dragons ซึ่งในเกม Chainmail นะครับ ผู้เล่นจะต้องควบคุมกองทัพขนาดใหญ่ การทอยเต๋าจะมีผลลัพธ์เป็นแค่ตัวละครรอดชีวิตหรือว่าตายเท่านั้น ไม่มีระบบพลังชีวิตใด ๆ ทั้งสิ้น แต่เมื่อพวกเขาตัดสินใจนำระบบพลังชีวิตมาใส่เข้าไปทำให้ตัวละครแต่ละตัวถูกโจมตีได้หลายครั้ง ผลที่ตามมาก็คือ การทำให้ผู้เล่นรู้สึกผูกพันกับตัวละครของตัวเอง และผู้เล่นก็จะพยายามให้ตัวละครของตัวเองมีชีวิตอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนึ่งในเกมแรก ๆ ของโลกนะครับที่มีการหยิบเอาพลังชีวิตมาใช้ ก็คือเกม Rogue จากปี 1980 ที่นอกจากจะเป็นต้นกำเนิดเกมแนว roguelite ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในทุกวันนี้ เกมนี้ก็ยังเป็นต้นกำเนิดของพลังชีวิตในวิดีโอเกมอีกด้วย ซึ่งภายในเกม Rogue นั้นค่าพลังชีวิตจะถูกแสดงเป็นค่าตัวเลขแบบชัดเจน ต่อมาในปี 1982 เกมที่มีชื่อว่า Dungeons of Daggorath เกมผจญภัยลุยดันเจียนในมุมมองบุคคลที่ 1 ก็นำเสนอระบบพลังชีวิตแบบสุดล้ำโดยการใช้การเต้นของหัวใจ เพื่อแสดงพลังชีวิตของตัวละครของผู้เล่น และถ้าเราย้อนกลับไปมองเกมอื่นๆในยุคนั้น เกมยอดนิยมในยุคนั้นอย่างเกมแนวแอคชั่นนะครับก็มักจะใช้ระบบการเล่นที่ผู้เล่นถูกโจมตีทีเดียวแล้วก็ตาย แต่เกมจะอาศัยการมอบชีวิตให้ผู้เล่นหลายๆชีวิต หรือว่าหลายๆตัวแทน แต่ไม่นานหลังจากนั้น ระบบพลังชีวิตก็เริ่มถูกนำมาใช้และก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นเกม Ozma Wars ของค่าย SNK จะมีการใช้ค่าพลังงานแทนพลังชีวิตของยานผู้เล่น ซึ่งการมาถึงของระบบพลังชีวิตก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงหัวใจหลักของการออกแบบเกมให้แตกต่างไปจากเดิม จากรูปแบบการเล่นที่เรียบง่าย โดนโจมตีแล้วก็ตาย แต่เมื่อตัวละครของผู้เล่นมีพลังชีวิต และสามารถถูกโจมตีได้หลายครั้งเหล่านักออกแบบเกมก็สามารถปรับแต่งอุปสรรค และก็ความท้าทายให้มีความหลากหลายมากแบบยิ่งขึ้น การโจมตีของศัตรูก็สามารถปรับเปลี่ยนให้มีการโจมตีที่เบาหรือว่ารุนแรงแตกต่างกันออกไป พูดง่ายๆก็คือการมาถึงของระบบ HP นั้นจะช่วยให้ตัวเอกของเกม มีความทนทานต่อการโจมตีของศัตรูได้หลายครั้ง แล้วก็เปิดโอกาสให้ศัตรูแต่ละตัวในเกม มีพลังโจมตีแตกต่างกันออกไป ซึ่งนับว่าเป็นพัฒนาการครั้งสำคัญอีกครั้งของวิดีโอเกมเลยก็ว่าได้ Flash Boy เกมจากปี 1981 เป็นการหยิบเอาการ์ตูนขึ้นหิ้งระดับอมตะอย่าง Astro Boy มาสร้างเป็นเกม นับเป็นเกมแรก ๆ ที่มีการขึ้นกราฟิกหลอดพลังชีวิตในวิดีโอเกม โดยภายในเกมนั้นหลอด Energy จะเป็นตัวแทนพลังชีวิตของ Astro Boy และผู้เล่นสามารถเลือกสละพลังชีวิตส่วนหนึ่งเพื่อเป็นอมตะชั่วคราว ปี 1984 เกมเยี่ยอากังฟูของค่ายโคนามิ เกมต่อสู้ที่เด็กหนวดหลายคนน่าจะเคยสัมผัส เป็นเกมต่อสู้เกมแรกๆนะครับที่นำเอาระบบพลังชีวิตเข้ามาใช้ จนกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของเกม fighting มาจนถึงยุคปัจจุบัน ฝั่งเกมต่อสู้ที่เป็นการรัวปุ่มลุยแหลกเดินด้านข้างหรือว่า Side Scroller นะครับ ก็จะมีเกมกังฟูมาสเตอร์จากปี 1984 เป็นผู้ริเริ่มมาตรฐานหลอดพลังชีวิตในเกมแนวนี้ ส่วนเกมแนวฮิตอย่าง Action RPG ก็จะมีเกม Dragon Buster ในปีเดียวกันของค่าย Namco แล้วก็เกมอื่นๆอีกหลายเกมในยุคเดียวกัน ช่วยกันผลักดันให้หลอดพลังชีวิต กลายเป็นระบบที่เกมเมอร์คุ้นตา ระบบหลอดเลือดหรือพลังชีวิต เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นและกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ ในช่วงแรกนั้นระบบการเล่นในเกมก็มีทั้งที่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ฟื้นพลังชีวิตเลย หรือจะฟื้นพลังชีวิตได้ก็ต้องผ่านด่าน หรือว่าเก็บไอเทมมาฟื้นเอา ซึ่งการทำแบบนี้นะครับเหล่าผู้พัฒนาเกมเขาก็รู้ดี ว่าการทำให้ชีวิตของตัวละครมีค่าด้วยการตายนั้น อาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเกมยากเกินไป จนหนีไปเล่นเกมอื่นได้ และในช่วงเดียวกันนั้นเองนะครับก็ได้มีเกมอย่าง Hide the Line หรือว่า Ys ที่ได้นำระบบ Regenerating Health หรือการฟื้นพลังแบบอัตโนมัติมาใช้ เชื่อว่าเกมเมอร์ยุคใหม่คงคุ้นเคยกับระบบนี้กันดี กับการให้ผู้เล่นต้องหลบหลีกออกจากอันตราย หรือว่าหลบจากการถูกโจมตีเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่เลือดของตัวละครจะค่อยๆ ฟื้นคืนกลับมา ระบบนี้ทำให้ตัวเกมรู้สึกน่าสนใจและก็เป็นมิตรกับผู้เล่นมากยิ่งขึ้น และก็สร้างความสนุกแบบต่อเนื่องให้กับผู้เล่น และก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ถึงหลายคนอาจจะคิดว่าระบบนี้มาจากเกมแนว FPS แต่อันที่จริงแล้วมาจากเกม Action RPG นั่นเอง ซึ่งต่อมาได้ข้ามมาสู่เกมแนวเดินหน้ายิงแบบที่เรารู้จักกันดี ในเกมเดินหน้ายิงนั้นการฟื้นพลังก็ถือเป็นระบบซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญ และถึงแม้ระบบการรีเลือดหรือว่า Regeneration จะมีมาก่อนแล้วหลายปี แต่ผู้พัฒนาเกม shooter ช่วงแรกๆ ก็ยังอาศัยระบบการฟื้นพลังชีวิต โดยการเก็บไอเทมเป็นส่วนใหญ่ หรืออาจจะเป็นการเดินไปเติมพลังในจุดที่กำหนดแบบในเกม Half-Life ในที่สุดระบบรีเลือดหรือว่า Regen ก็มาถึงเกมเดินหน้ายิง ซึ่งเกมอย่าง Call of Duty ก็เป็นที่น่าจดจำที่สุด ในเกม Call of Duty เมื่อตัวละครของคุณโดนโจมตีอย่างต่อเนื่อง บริเวณขอบของหน้าจอจะปรากฏสีแดงฉานเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงอาการบาดเจ็บ จนหลายคนเรียกขานกันว่าเลือดท่วมจอหรือว่าเลือดขึ้นตา เมื่อผู้เล่นทำการรักษาตัวเองไม่ให้โดนโจมตีได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง สีแดงเหล่านั้นก็จะหายไป เป็นการบอกนัยๆว่าคุณพร้อมที่จะสู้ต่อแล้ว ซึ่งระบบนี้ถูกนำมาใช้กับเกมอื่นอีกมากมาย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายหลักของวงการเกม นอกจาก Call of Duty แล้ว Halo ก็ถือเป็นอีกเกมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ยกระดับให้ระบบนี้ได้รับความนิยมในเกมยิง แต่ถ้าย้อนกลับไปดู จริงๆ แล้วเราต้องยกให้เกม The Getaway ในปี 2002 เป็นเกมยิงเกมแรกที่มีระบบการฟื้นพลังแบบยุคสมัยใหม่ โดยในเกม The Getaway นั้น ทีมพัฒนามุ่งเน้นในส่วนของการนำเสนอภาพและก็ฉากในเกมแบบสมจริงเต็มอิ่ม ทำให้ตัวเกมไม่มี UI ไม่มีตัวเลขแสดงค่าพลัง แล้วก็จะอาศัยท่าทางการเคลื่อนไหว และก็ท่าทางการบาดเจ็บของตัวละคร ในการนำเสนอพลังชีวิตให้ผู้เล่นได้รู้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านี่เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมอย่างมากในวิดีโอเกมยุคปัจจุบัน กว่าจะมาเป็นพลังชีวิต Health หรือว่า HP แบบที่เราคุ้นหูคุ้นตากันในปัจจุบัน พลังชีวิตในวิดีโอเกมผ่านการพัฒนามาแบบยาวนาน สะท้อนแนวทางการออกแบบ รวมไปจนถึงไอเดียและก็ความคิดสร้างสรรค์ของเหล่านักพัฒนาในทุกยุคทุกสมัย ถึงแม้ตัวเลขหรือว่าหลอดพลังเล็กๆ เหล่านี้ อาจจะถูกมองเป็นของปกติที่เห็นจนชินตาในวิดีโอเกม แต่ลึกลงไปแล้ว นี่คือประวัติศาสตร์และก็การเดินทางอันยาวนานในโลกของวิดีโอเกม ที่เปลี่ยนจากไอเดียบนแผ่นกระดาษกลายมาเป็นพิกเซลหนึ่งบนหน้าจอ ที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นเกมต่างๆ ของเราให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป